สวัสดีค่ะ ช่องเอกกี้ซียูค่ะ วันนี้ตอนนี้นะคะหนูได้รับภารกิจ เอ้ยภารกิจ <laughs> ภารกิจวาซันลิ้นรัวไปหน่อย ไปซื้อของให้เอกกี้นะคะ เดี๋ยวสักครู่เนาะหนูขอไปสตาร์ทรถแป๊บเรียบร้อยนะคะ สตาร์ทรถแล้วทีนี้ก็เรามาลุ้นกันค่ะว่าหนูจะไปที่ไหนเนาะไปกันเลย ออกมาจากร้านแล้วนะคะ จะถึงตรงถนนใหญ่แล้วเนาะ ไปค่ะ ไปกับหนูกัน รวงข้าวบางที่พื้นที่บางพื้นที่เนาะก็มีหลายที่ที่เขาเก็บเกี่ยวแล้วนะคะ บางที่ก็ยังเนาะ ก็เส้นทางนี้ก็ใกล้จะถึงแล้วนะคะ อีกสักระยะหนึ่งเนาะ ให้เปลี่ยนบรรยากาศมาดูเส้นทางถนนเส้นทางของบ้านเอกกี้กันนะคะ ว้าว อันตรายเหมือนกันนะคะเนี่ย ตรงฝั่งนู้นเขาก็มีร้านขายแตงนะคะ ตรงนี้เป็นสวนมัน ว้าว งามเลย ก็จะเป็นเส้นทางที่อันตรายเหมือนกันนะคะ ถนนใหญ่ เพราะเส้นนี้รถบรรทุกส่วนมากเขาจะขับผ่านกันเนาะ ส่งของนะคะ และตอนนี้ก็ถึงแล้วนะคะ ตรงข้างหน้าโน้นเนาะ ป๊าบ ค่อยเป็นค่อยไป เราไม่รีบ <laughs> ขับขี่อย่างปลอดภัย เรามาร้านจันเจริญนะคะ โน่นป้ายเนาะ ถึงแล้วเดี๋ยวหนูขอไปซื้อของแป๊บนะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมกันต่อคลิปหน้านะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมให้นะคะ สวัสดีค่ะ